คุณหนูจอยบอกว่าอินซูลินถ้าต้องฉีดจะส่งผลกับน้องไหมคะ เคยฉีดตอนท้องแรกแล้วแท้ง จากข้อมูลไม่มีผลค่ะ นะ จากข้อมูลไม่มีผลอินซูลินไม่ได้ทำให้แท้งนะคะ ถ้าไม่ฉีด ถ้าไม่ฉีดแล้วน้ำตาลสูงมีผลมากกว่า น้ำตาลเนี่ยมีผลกับน้องมากกว่า นะ คุณแม่อาจจะแท้งจากน้ำตาลสูงก็ได้ค่ะ เพราะว่าน้ำตาลที่สูงจะทำให้การฟอร์มหัวใจของน้องผิดปกติ น้องจะหยุดการเจริญเติบโตแล้วก็แท้ง ในภาวะแท้งซ้ำซากหลายๆท้อง เกิดจากบางคนเป็นเบาหวาน แล้วไม่รู้ตัว แล้วไม่ได้คุมน้ำตาล แล้วไม่ได้ป้องกัน ไม่ได้เตรียมตัวท้องนะคะ ทำให้เกิดการแท้งซ้ำๆก็ได้นะคะ ดังนั้นเนี่ย ถ้าคนไหนมีความเสี่ยง เช่นมีประวัติเบาหวานในครอบครัวนะ น้ำหนักตัวเยอะ อายุเยอะ ก่อนท้องถ้าจะให้เนียบนะคะ ไปตรวจสุขภาพซิ ตรวจน้ำตาลสะสมนะคะ ฮีโมโกลบิน เอ วัน ซี ตรวจน้ำตาลหลังอดอาหารว่าเรามีเบาหวานหรือเปล่านะคะ ถ้ามีให้คุมน้ำตาลให้ดีก็คือให้น้ำตาลสะสมน้อยกว่า หกจุดห้า ก่อนนะ ดีที่สุดคือน้อยกว่า หก นะคะ แล้วค่อยวางแผนตั้งครรภ์นะคะ